สวัสดีครับทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจที่ติดตาม ทั้งไลน์นะต้องขออภัยมากๆเลยช่วงนี้ไม่ได้ตอบท่านเลยนะครับนานๆก็ตอบอีกทีหนึ่งก็ หลายๆท่านก็ยังทักเข้ามาวันนี้ก็มีหลายๆงานนะครับ อันนี้จะเป็น bedding นะครับพร้อมใช้แล้วนะเมื่อเช้าก็บึ่งไปบ้านที่ โฮมการ์เด้นแต่เช้าเลยนะแม่ยายนะครับแม่ยายมาเยี่ยมนะ พอดีน้าตั้ม มีประชุมกรุงเทพแล้วก็เลยเอาคุณแม่มา มาเยี่ยมหลานๆนะ ที่บ้านโฮมการ์เด้นนะครับแต่วันนี้ก็เห็นว่าจะกลับแล้วน้าตั้มก็ไปประชุมต่อที่กรุงเทพ ครับก็ไปเจอหน้าเจอตาคุณยายยังแข็งแรงครับนะแม่ยายยังแข็งแรงเลยเป็นห่วงเป็นใยลูกๆหลานๆเนาะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ้าวทีนี้มาดูงานของคนที่ มีงานนะ เดี๋ยวจะพาท่านทัวร์ดูไส้เดือนที่เลี้ยงโอ้ตอนนี้ไม่ทันเลยครับ ร่อนไม่ทันมันเยอะจริงๆก่อน เห็นไหมครับ เลี้ยงในวงบ่อนะครับตรงนี้เลี้ยงในวงบ่อพี่น้องนะแล้วก็ ปิดอย่างดีเลยนะ มีหนวดมี อะไรอ่ะแผ่นสังกะสีเหล็ก เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้แผ่นเหล็กสังกะสีเหล็กนั่นเนาะ มาปิด เห็นไหมครับ บ่อนี้สวยงามมากพี่น้อง เนี่ย กากเดนแทบไม่มีให้เห็นเลยนะครับกินละเอียดยิบนะพี่น้องเอ๋ยนี่เวลากวาดแม้แต่ก็ยังยังเหนียวเหนียวอยู่นะยังหนืดหนืดอยู่แสดงว่าข้างล่างนี้จะชื้นมาก นะ เดี๋ยวปล่อยให้เจอแดดสักหน่อย นะเย็นนี้ก็ต้องปิดนะครับบ่ายๆก็ต้องปิดแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวจะยุ่งกันใหญ่ตอนนี้กำลังสวยเลย ความจริงบ่อ วงบ่อทุกวงบ่อนี้มีเจาะรูนะครับแต่ว่าเวลาน้ำมาก็ ก็ไหลไม่ทัน ก็ท่วมนะก็เจิงนอง นะพวกนี้ก็สวยนะครับเนี่ยเอา นำกากเดนก็ออกแล้วมูลเมิน แต่ก็ยังคงทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับคงยังไม่เอาออกหรอกเพราะว่าให้เขา เจอแดดสักสองสามรอบนะ นี่แม่งก็ให้เจอ ลมเจออะไรหน่อยเนี่ยเห็นไหมครับมูลสวยมากนะครับเนี่ยสวยมากเลย เนี่ยเป็นก้อนอย่างใหญ่เลยนี่ไหมครับ นี่ นี่มันเราโกยมันก็จะไหลขึ้นมาอย่างนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ย แต่ความจริงเราปาดหน้าก็ได้นะครับถ้ามีเวลา เนี่ยปาดหน้าพวกนี้ออกเลยเห็นไหมครับนี่อันนี้ออกมาก่อน อ่านี่จะลองดูซิจะมีเวลาขนาดไหน <laughs> พรุ่งนี้ต้องไปขายของด้วยสิต้องเตรียมเนาะ อ้าวปาดไว้แค่นี้ก่อนครับนี่ไหมครับมูลสวยมาก ตัวก็อย่างนี้แหละครับนี่ ผมเป็นนิดเดียวก็เจอตัวแล้วนี่นี่เห็นไหมครับ พูดไม่ประขาดคำเลยเจอตัวแล้ว ข้างล่างนี้ยังกินไม่หมดนะครับเราก็เอาเฉพาะข้างหน้าขึ้นมาก่อน ถ้ามีเวลาก็เอา นำอะไรอ่ะนำมูลพวกนี้ออกก่อนอันนี้เหมือนกัน นี่มูลนี้ก็สวยแต่นี้อันนี้ยังเหนียวอยู่ครับแสดงว่า กินไปหมดแล้วล่ะแต่นี้เจอเจอน้ำนะก็เลยเนิร์ดอีกอ่ะปล่อยไว้ก่อน เห็นนะครับอันนี้เลี้ยงในวงบ่อนะครับท่านผู้ชมครับเลี้ยงในวงบ่อ ไส้เดือนก็วนอยู่อย่างนี้นะครับเนาะ ให้ท่านได้ชมนะเผื่อท่านใดอยากจะ เลี้ยงบ้างตอนนี้ก็มีน้องที่เป็นผอ.นะครับท่านเกษียณแล้วแหละน้องสุกิตราเนาะ นครศรีธรรมราชสั่งมาหนึ่งกิโล ยังไม่ได้ส่งเลยเด้อน้องผอ.เด้อเดี๋ยวรอสักแป๊บนะครับ มาดูในส่วนนี้นะครับ เลี้ยงเหมือนแปลงผัก แต่เจอน้ำ <laughs> เจอน้ำเละไปหน่อย ก็มุงนะครับแต่ก็น้ำมันเนาะมันก็ไหลไปทุกที่ทุกทางแหละตรงนี้แฉะหมดเลยครับเนี่ย แฉะหมดเลยเพิ่งเปิดวันนี้นะเนี่ยนะ แฉะเลย แฉะแล้วเขาก็ไม่ค่อยกินแล้วก็ปล่อยก่อนแต่นี่ที่ที่เขากินครับที่อยู่ข้างบนเนี่ย เห็นไหมครับมูลสวยสวยนี่ จะเป็นไส้เดือน เอ เอฟ ตัวใหญ่ๆด้วยเดี๋ยวผมนี้ปิดก่อน ไอ้ผ้าใบหรือว่าผ้ายางที่ซื้อมาก็ได้ใช้แล้วครับเนี่ย โอ้เรียบร้อยเลย ไหนไหมครับอ่าลองดูก็ได้เนี่ยลองกวาดดูนะครับเนี่ย ตัวเยอะเลยไหมครับมันจะตัวใหญ่ๆเลยเนี่ยเดี๋ยวดูให้ดูก็ได้เห็นไหม นี่อย่างเยอะเลย นี่ นู่นนะโอ้อย่างงามเลยพี่น้องเอ๋ย งามเลยงามเลยเอารบกวนหน่อยนะน้องเดือนรบกวนหน่อยนะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมหน่อยว่าเรายัง มีความอุดมสมบูรณ์เผื่อท่านใดอยากจะเลี้ยงเห็นไหมครับเนี่ย นี่ตัวบักใหญ่เลย พวกนี้ก็ เอากวาดขึ้นมาได้นะอันนี้เราก็กลับที่เดิมก่อน นะอันนี้ก็กลับไปที่เดิม ไม่รบกวนก็แล้วครับสักพักก็จะปิดเหมือนกัน ทางโน้นก็เหมือนเดิมครับเหมือนกันครับถ้าที่เป็นสูงๆอย่างนั้นที่น้ำไม่ขังนี่จะกิน และส่วนนี้ก็จะมีเนาะ สองแถวสุดท้ายนั่นเรียบร้อยเลยครับเละเลย น้ำ เพราะว่าน้ำมันก็ซึมลงไม่ได้เนาะ นะฝนตกมามันก็ท่วมมาดิ ก็ดีอีกแบบหนึ่งน้ำท่วม อ่าไปดู ดูที่เลี้ยงในกระมังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ เมื่อเช้าผมเพิ่งนำ อะไรอ่ะที่เป็น ที่แห้งอ่ะเนาะที่ไส้เดือนเขาไม่กินอ่ะนะมันแข็งแล้วมัน เหมือนกับอยู่ด้านหน้าออกไปตอนนี้ก็เหลือแต่มูลแล้วครับนี่ เนี่ยเหลือแต่มูลละ มูลสวยๆเลยครับนี่ สวยงามมากสวยงามมาก เนี่ย อันนี้ก็จะมีความหนืดอยู่บ้างนะเพราะว่าเจอฝนสาด ส่วนนี้ไม่มีเลยนะส่วนนี้ไม่มีแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับเนี่ยปล่อยไว้ก่อน มีเวลาค่อยค่อยดูแลเขาค่อยนำเขาออก นะค่อยนำเขาออกไป ไปผึ่งไปร่อนเนี่ยกะละมังนี้ยิ่งสวยเลยครับนี่ สวยสุดๆเลยเป็นมูลหมดแล้วพี่น้องเอ๋ย เป็นมูลหมดแล้วตัวก็เยอะด้วยมีแต่ตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็เหมือนกันนี่แทบไม่ต้องปาดเลย ละเอียดยิบ งามสุดๆอ่าท่านใดอยากจะได้มูลไส้เดือนนะครับ อยากจะเลี้ยงไส้เดือนตอนนี้เยอะแยะจริงๆตั้งแต่เลี้ยงมาครั้งนี้ละเยอะที่สุด <laughs> เยอะที่สุดเลย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม การเลี้ยงไส้เดือนของคนเกษียณครับน้องครับส่วนนี้ก็สวยเหมือนกันนี่สแลนเอาสแลนปิดทับไว้ อันนี้เก็บมูลไปแล้วนะครับ เก็บมูลแล้วแล้วก็เหลือตัวไส้เดือน เนาะ แล้วก็ bedding ใหม่มาใส่เห็นไหมครับนี่ท่านชมนะครับ อ่ะดึงออกนะครับ อันนี้คือ มูลเขา นี่เป็นมูลเขาหมดแล้ว เอา bedding ใหม่มาใส่ เพื่อให้เขาหนีมาอยู่ bedding ใหม่ แต่นี้พวกพวกเราไม่หนีเลยพวกพวกเรายังชื่นชมอยู่กับตรงนี้ อ่าเดี๋ยวต้องมากวาดตรงนี้ออกแล้วเนี่ยเขาไม่ไปไหนเลยนี่ เยอะแยะเลย คือตั้งใจให้เขามาอยู่ตรงนี้นะครับให้มาอยู่ที่อยู่ใหม่เนี่ย แต่บางตัวก็ไปแล้วแหละนะก็ยังมีตัวที่ยังไม่ไม่ไปก็มีนี่ตัวนี้ก็เห็นไหมครับเนี่ย ซึมซับก็มาหากันหมดแล้วอันนี้อันนี้เป็น bedding ใหม่นะครับ เขาก็จะย้ายถ่ายทีมา เราก็ไม่ต้องรดน้ำตรงนี้ปล่อยให้มัน หมาดไปเลยมันแห้งไปเลย เขาจะได้หนีอ่าหนีจากจากมูลตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปหาที่อยู่ใหม่ ซึ่งเราก็นำ bedding มาวางไว้ใกล้ๆกัน เขาก็จะเคลื่อนไหว เขาจะก็จะขยับนะครับไปหาที่อยู่ใหม่ เพื่อความอยู่รอดของเขาเองนะครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงไส้เดือน นะอย่างที่ไม่ยุ่งยากนะครับ บุญรักของมิ่งครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ แปด เก้าคลิปนี้ยาวเลยนะครับ ยาวเลยขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ